สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องศึกรบสะท้านสวรรค์ในตอนที่ หกร้อยหกสิบแปด และ หกร้อยหกสิบเก้า นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ในเมื่อฉินจงพ่ายแพ้อย่างรวดเร็วถึงขนาดนี้ตอนนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเจ้าแล้วล่ะ ฉินจงพ่ายแพ้อย่างรวดเร็วถึงขนาดนี้เจ้าไม่แปลกใจเลยเหรอ ข้ารู้มานานแล้วว่าชิวไถหยินกำลังซ่อนความแข็งแกร่งเอาไว้และฉินจงก็เทียบกับเขาไม่ได้แต่ข้าไม่คาดคิดว่าชิวไถหยินจะแข็งแกร่งถึงขนาดนี้ นี่เจ้าได้วางแผนเอาไว้แล้วและอยากให้ข้าสู้กับเขาเหรอ ภายในอาณาเขตกงเวสสวรรค์มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่มีคุณสมบัติเข้าร่วมพิธีแต่งตั้งนี้และเจ้าก็เป็นหนึ่งในนั้น เจ้าไม่ต้องกังวลไปตราบใดที่เจ้าสามารถทำงานนี้ได้สำเร็จข้าจะตอบแทนตามสิ่งที่เจ้าต้องการได้เลยข้าคือประมุขผู้มีพลังอำนาจที่สุดและคำพูดของข้ามีน้ำหนักมากพอ ฮ่าฮ่าต้องอย่างนี้สิ ไม่นะดูเหมือนว่าข้าจะตกหลุมพรางกลอุบายของมู่เฉินเข้าให้แล้ว ถ้าหากว่าข้าชนะเจ้าช่วยรวบรวมสิ่งเหล่านี้ให้แก่ข้าด้วย แก่นแท้ของมังกรห้าหัวโบราณสิบหยดแก่นแท้ของนกกระจอกกืนนภาสิบหยดแก่นแท้ของสัตว์อสูรร้ายสิบหยด สิ่งเหล่านี้แม้แต่อาณาเขตคงเวสสวรรค์ที่มั่งคั่งก็ยังดูเหมือนจะขูดเลือดขูดเนื้อการจะรวบรวมให้ครบต้องใช้เวลานานมากเลยเจ้าต้องการใช้สิ่งเหล่านี้ทำอะไรกันน่า แน่นอนข้าทำเพื่อพัฒนาตัวเอง การฝึกฝนทักษะมังกรหงส์จะต้องใช้แก่นแท้ของสัตว์อสูรในตำนานเหล่านี้ถ้าหากว่าข้าต้องรวบรวมด้วยตัวเองทั้งหมดก็คงจะเป็นการยาก เมื่อคู่นี้เจ้าได้พูดไว้แล้วเจ้าก็จำเป็นต้องรวบรวมมันให้ข้านะ ใช่ไหมล่ะท่านประมุขผู้มีอำนาจที่สุดคงจะไม่มีทางผิดคำพูดอยู่แล้วใช่ไหม เพราะเป็นเวลาแบบนี้เจ้ากลับเรียกข้าว่าท่านประมุขอย่างนั้นเหรอฮะ เจ้าบอกข้ามาเดี๋ยวนี้ว่าเจ้าวางแผนไว้ตั้งแต่แรกใช่ไหม ฮ่าใช่แล้วละ เข้าใจแล้วตราบใดที่เจ้าสามารถขึ้นเป็นผู้บัญชาการที่สิบได้ข้าจะค้นหาให้ทั่วทั้งทวีปทางเหนือเพื่อตามหาสิ่งเหล่านี้ให้แก่เจ้าเลย แต่ถ้าหากเจ้าล้มเหลวเจ้าอย่ามาพูดเรื่องนี้กับข้าอีกไม่เช่นนั้นข้าจะฆ่าเจ้าเสีย เนื่องจากท่านประมุขได้ให้สัญญากับข้าแล้วข้าจำเป็นต้องทำงานหนักเพื่อให้ได้มันมาอยู่แล้ว มู่เฉินจากหอวิหกโลกันข้ามาเพื่อขอคำชี้แนะจากเจ้าสำนักชิว แม่ทัพมู่เจ้าที่อยู่เพียงแค่ขุมพลังระดับจือจุนขั้นที่สามมาท้าทายข้าที่เป็นจอมยุทธขุมพลังจือจุนขั้นที่ห้าเจ้าช่างกล้าหาญซะจริงๆ และก็โปรดยกโทษให้ข้าด้วยถ้าหากข้าเผลอลงมือกับแม่ทัพมู่หนักเกินไป แน่นอนละถ้าหากข้าถูกเจ้าทุบตีจนตายมันก็เป็นเพราะข้าที่ไร้กำลังเองข้าไม่โทษเจ้าหรอกไทหยินสงครามการล่าครั้งใหญ่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในไม่ช้าเจ้าต้องได้รับตำแหน่งผู้บัญชาการที่สิบเมื่อถึงเวลานั้นเราจะร่วมมือกันทั้งภายในและภายนอกเพื่อเอาชนะอาณาเขตกงเวสสวรรค์ในคราวเดียว ข้าไทหยินเป็นสายลับในอาณาเขตกงเวสสวรรค์มาหลายปีแล้วและนี่คือช่วงเวลาที่ข้ารอคอยอยู่แล้ว ท่านประมุขเรื่องมู่เฉินทำร้ายนายน้อยรอง ท่านต้องให้ข้าแอบลงมือจัดการกับเขาหรือไม่ มู่เฉินจะเป็นคนเข้าร่วมศึกมังกรหงส์และเหยียนเอ๋อจะเป็นคนจัดการเขาเอง เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องถึงมือเจ้า ในเมื่อมู่เฉินกลับมาจากศึกมังกรหงส์อย่างปลอดภัย ดูเหมือนว่านายน้อยเหยียนจะทำพลาดเช่นกัน ถ้าหากว่าข้าสามารถกำจัดเขาได้ข้าจะทำให้ท่านหวังพอใจอย่างแน่นอน และข้าจะมีส่วนทำลายอาณาเขตกงเวทสวรรค์ด้วย ตำแหน่งรองประมุขตำหนักสุดนภาอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้วละ เจ้าสำนักพูดจันทาซิว เจ้าคิดอย่างไรเกี่ยวกับอนาคตที่สดใสหลังจากที่เอาชนะข้าละ แม่ทัพมู่กล่าวล้อเล่นแล้ว ข้ามาที่นี่เพื่อเรียนรู้ น้ำแข็งไทยิน พลังน้ำแข็งแข็งแกร่งมากจนข้าไม่สามารถหลบได้เลย แต่ว่าไฟของข้าชนะน้ำแข็งได้ แค่น้ำแข็งอย่าคิดว่าจะดักจับข้าได้ละ หอ นี่มันคือเพลิงอมตะในตำนานอย่างนั้นเหรอ แต่มันก็น่าเสียดายเมื่อเผชิญหน้ากับความแข็งแกร่งที่แท้จริง วิธีการเหล่านี้ก็เหมือนกับการละเล่นของเด็กนั่นละ เปลวเพลิงอมตะ เปลวเพลิงของข้าไม่สามารถทำลายน้ำแข็งนี้ได้เหรอ จอมยุทธขุมพลังระดับจือจุนขั้นที่สามไม่สามารถต้านทานน้ำแข็งไถยินของข้าได้หรอก ฮ่า งั้นเหรอ ข้าไร้เดียงสาจริงๆที่ต้องต่อสู้กับจอมยุทธขุมพลังระดับจือจุนขั้นที่ห้าด้วยพละกำลังขุมพลังระดับจือจุนขั้นที่สามแค่นี้ ในเมื่อขุมพลังขั้นที่สามไม่พอ เช่นนั้นก็ต้องขั้นที่สี่ เจ้าทะลวงขั้นระหว่างการต่อสู้เหรอ เจ้าคิดว่าข้าจะปล่อยให้เจ้าทำสำเร็จหรือไง เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน นี่เจ้าทะลวงพลังสำเร็จแล้วเหรอ ฮะ แต่ถึงยังไงเจ้าก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าอยู่ดี ข้าจะจบการต่อสู้ที่น่าเบื่อนี้สักที สภาวะหทัยปีศาจดำ หทัยปีศาจและพลังอัศนี ข้าจะเอาชนะเจ้าด้วยวิชานี้ เจ้าสามารถต้านการโจมตีของข้าได้เหรอ เจ้าทำได้ยังไงกัน แน่นอนว่ามันเป็นไปได้ตอนนี้มู่เฉินอยู่ในสภาวะหทัยปีศาจขั้นต้น ใช้ขึ้นลิ้นของเจ้าให้ถึงขีดจำกัด และโจมตีด้วยความแม่นยำสูงสุด และไม่ต้องพูดถึงการโจมตีของเจ้าเลย ต่อให้เจ้ามีเพิ่มมาอีกสองคน เขาก็ไม่ต้องกลัว ข้าเข้าใจแล้ว ในเมื่อท่านประมุขกล่าวเช่นนั้น ข้าจะลงมือให้เต็มกำลัง ปลดปล่อยขึ้นลิงเต็มกำลัง ทำไมเจ้าถึงพูดอะไรแบบนั้นออกมาด้วยล่ะ เจ้าไม่คิดจะให้ข้าชนะเลยหรือไง แกล้งทำเป็นไม่สนใจ อ่า ทิวทัศน์ในอาณาเขตของเวสสวรรค์ช่างงดงามจริงๆ หยุดแซงทำเป็นไม่สนใจข้าได้แล้ว ในเมื่อเป็นแบบนี้ข้าก็คงต้องทุ่มสุดกำลังเช่นกัน เฮ้อต้องการต่อสู้ด้วยร่างเทพสวรรค์อย่างนั้นเหรอ ร่างเทพสวรรค์ไทยิน คลื่นเก้าตะวัน สองตะวัน มู่เฉินสามารถทำลายทักษะร่างเทพสวรรค์ไทยินได้เหรอ ไม่น่าแปลกใจเลยที่เขามีคุณสมบัติเข้าร่วมชิงตำแหน่งในครั้งนี้ด้วย ร่างเทพสวรรค์ไทยินโจมตีด้วยกำลังทั้งหมดเลย ฮ่าฮ่าฮ่าผู้ชนะคนสุดท้ายตกเป็นของข้าแล้ว